กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้าน GardenCornerby1 ช่องที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับกุหลาบมาฝากเพื่อนๆค่ะสำหรับใครที่เพิ่งมารับชมครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนะสำหรับขวัญและกำลังใจให้หนึ่งก็เพียงแค่ คอมเมนต์ด้วย emotion ตัวอะไรก็ได้นะคะ หรือกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้หนึ่งหน่อยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นคลิปที่หนึ่งมีความภูมิใจที่จะนำเสนอมากๆเลยนะคะ เป็นคลิปที่หนึ่งอยากทำตั้งแต่หนึ่งเปิดช่องเลยนะคะ นั่นก็คือการเชิญกูรูด้านกุหลาบนะคะ มาสอบถามขอคำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการปลูกกุหลาบนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ กูรูท่านนี้ก็คือคุณลุงสุรชัย กลับประสิทธิ์นะคะ เจ้าของสวนรักมิตรนะคะ เจ้าของสวนกุหลาบเก่าแก่ของประเทศไทยแห่งหนึ่งนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนในวงการกุหลาบ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักคุณลุงสุรชัยนะคะ ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีมากๆท่านหนึ่งนะคะ แล้วก็มอบความรู้ให้พวกเราในกลุ่มกุหลาบต่างๆ อยู่เสมอค่ะ ค่ะวันนี้เราก็มาสวนรักมิตรนะคะ ที่ร้านใหม่นะคะ ตลาดไอยรา2นะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะบอกเส้นทางให้เพื่อนๆทราบอีกทีนะคะ ว่ามายังไงเนาะ ร้านก็ยังคงอลังการเหมือนเดิม มีดอกกุหลาบสวยๆเยอะๆหลากสายพันธุ์นะคะ หลาย หลายสัญชาติเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งแบบหอมแบบเลื้อยแบบดอกดกด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นท่านนี้นะคะ
อืม
ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็คือเป็นคุณลุงสุรชัยนะคะ เป็นเจ้าของสวนรักมิตรนะคะ เป็นปรมาจารย์ด้านกุหลาบของพวกเราเองนะคะ
ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าลุงก็รักการปลูกกุหลาบ
ในวงการกุหลาบก็ทราบกันดีว่าเป็นปรมาจารย์ด้านกุหลาบของเราท่านหนึ่งนะคะ มีความรู้เรื่องกุหลาบเยอะมากนะคะ แล้วก็คอยให้คำปรึกษาพวกเราอยู่ในกลุ่ม Easy Road ด้วยนะคะ แล้วก็กลุ่มต่างๆนะคะ รวมถึงมีเพจที่คอยให้ความรู้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเยี่ยมชมร้านใหม่กันค่ะ วันนี้ก็ให้คุณมาเดี๋ยวหนึ่งจะถามคำถามคุณลุงนะคะ ขออนุญาตถามว่า เดิมเริ่มแรกเลยสวนรักมิตรนี้จัด ก่อตั้งเมื่อนานหรือยังคะเริ่มนานหรือยัง
สวนรักมิตรเนี่ย เกิดที่พนัสนิคมชลบุรีนะครับ แล้วก็เกิดจากความรัก เกิดจากความผูกพันที่แบบ ปู่ย่าตายายชอบปลูกต้นไม้ แล้วลุงก็เลยชอบมาด้วย
อืม
แล้วก็ความตั้งใจก็คืออยาก มีอาชีพให้หลายท่านได้ทำงาน แล้วตัวลุงเองก็ทำทุกสิ่งบนความรักความชอบ ความชอบเนี่ยมันจะทำให้เราอยู่กับเขาได้นานๆ
ค่ะ แล้วกุหลาบที่คุณลุงชอบมากที่สุดเป็นแนวแบบสายพันธุ์ไหนคะ
จริงๆมันพูดคำถามอันเนี้ยมันเป็นคำถามที่ตอบยากต้นไหนสวยชอบต้นนั้น
เหมือนกัน
แล้วก็ต้นไหนเลี้ยงง่ายก็จะชอบต้นนั้นอันไหนเลี้ยงยากก็คัดออกแพ้คัดออก
อืมเราต้องซีเรียสไหมคะหรือว่าแบบเครียดไหมเวลาแบบเขาเป็นโรคเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะกุหลาบเป็นเรื่องปกติหรือว่ายังไง
มีอะไรก็ทำไปทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำปัจจุบันให้ดีที่สุดยึด
อืม
มั่นคติของทางพุทธไว้
อืมก็คือกุหลาบเขาก็มีเป็นโรคเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่เราอยู่เมืองไทยอากาศเราไม่ได้เกื้อหนุนเหมือนอย่างเราอยู่ในประเทศแถบหนาวหรือแถบอบอุ่นเนาะ
ค่ะ เพลี้ยไฟนี่เป็นตัวร้ายมากเลยมีอะไรแนะนำสำหรับเพื่อนๆบ้างไหมคะ
เพลี้ยไฟเป็นศัตรูเบอร์หนึ่ง แล้วก็ไม่อาจจะ ไม่กล่าวถึงลายแดงด้วยแต่ลายแดงเราอาจจะกล่าวถึงภายหลังเนาะ
ใช่ค่ะ
เพลี้ยไฟเป็นมะแรงจะมี6ขา
ค่ะ
ฝรั่งจะเรียก thrips มันจะมี S เสมอเลย THRIPS
อือฮึ
เป็นพหูพจน์เสมอเพราะตัวมันเล็ก
อืม
<laughs> แล้วมันจะดูดกินน้ำเลี้ยง แล้วมันเป็นแมลงปากดูด พอดูดปุ๊บเนี่ยมันจะดูดจากที่มันใบอ่อนๆแล้วที่ซุกซ่อนของมันจะอยู่ในซอกกลีบดอก ยิ่งกลีบดอก มีความซ้อนเยอะมีความแน่นเยอะที่ซุกเยอะ แมลงตัวนี้เพลี้ยไฟนี้ ก็จะรัก ถ้ากิ่ง พันไหน จะเห็นนะถ้า กลีบมันห่างๆ อย่างเงี้ย มันจะเป็นน้อย
อืม
ถ้ายิ่งไม้ single petal กลีบชั้นเดียวเงี้ย ยิ่งเกิดเพลี้ยไฟได้ยากเพราะมันไม่มีซุกซ่อน
อืม <chuckles> เคล็ดลับอย่างหนึ่งเลยเหรอคะเนี่ยเพิ่งทราบเลย
พูดกันตามเหมือนเขาเรียกอะไรกายภาพ
อืม เหมือนที่ซ่อนน้อยอย่างเงี้ยเหรอคะถ้าเกิดเป็นพวกแบบ พวกไม่ค่อยซ้อน แต่ว่าคนไทยก็ชอบแนวซ้อนมากกว่านะคะ
อันนั้นเป็นความชอบแล้วเราก็จะต้องทำงานหนักขึ้นนิดนึง
<chuckles> ใช่ค่ะ
อันเนี้ย ความเป็นจริงเรา ต้องยอมรับนะ ความจริงอะความจริงมีหนึ่งเดียวถ้าอย่างนั้นเราอาจจะต้องพ่นยาถี่ขึ้นแต่เราไม่สามารถใส่ยาแก่ได้เนาะ
อืม อืม
ยาแก่จะทำให้ใบไหม้เบิร์น
ถูกค่ะ จริงๆแล้วระยะเวลาในการพ่นเพลี้ยไฟอะค่ะควรจะพ่นกี่ครั้งต่อวันและประมาณกี่รอบคะ
จริงๆอ่ะเขาพูดกัน ทั่วๆไปเนาะว่า สัปดาห์ละ1ครั้งเพราะว่ามันอาจจะ การทำงานของเราเนาะเราก็ยังอยู่ในวัยทำงานหรืออะไรอย่างงี้นะแต่จริงๆลุงสังเกตดูอ่ะ เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะรอบชีวิตของเพลี้ยไฟอ่ะ1 เดือน
ค่ะ
จะเป็นตัวแก่ ไข่ เป็นตัวอ่อน แล้วก็ตัวที่มันร้ายกาจวนเวียนอย่างเงี้ย1 เดือน ถ้าเราในรอบ1 เดือนเนี่ยเราสามารถคุมมันอยู่ได้นะ มันหมดไปมันก็จะเบาบางลง
คือ 7 วันก็ประมาณ
เนาะ
7 4 28 4 รอบ
4 รอบ
น่าจะพออยู่
แต่จริงๆอ่ะที่สวนทำเป็นการค้า
ค่ะ
ลุงต้องกระชับมาเป็น5 วันครั้ง
โอ้ นี่เป็นเคล็ดลับ
มันไม่งั้นมันของไม่สวยพอที่ให้ลูกค้าซื้อเราได้ เราต้องป้องกันไม่ให้มันเกิดดีกว่าตามมารักษาทีหลัง
แล้วพ่นนี่คือแค่ทางใบหรือว่าตรงกระถางตรงดินด้วยคะ
เราพ่นเนี่ยจะพ่นจากข้างล่างขึ้นมาเนาะ
ค่ะ
พ่นเข้าใต้ใบเนาะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็คว่ำหัวฉีดลงให้มันตกในซอกกลีบดอกด้วย แต่ยาที่เราใช้เนี่ยควรจะเป็นยาที่มีพิษกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยอย่างสัตว์ที่มีเต้านมอย่างเงี้ยเขาเรียกแมมมอลเนาะ ต่ำๆในทางราชการจะกำหนดเป็นสีน้ำเงิน
อืม
ถ้าฉลากน้ำเงินจะปลอดภัยฮะ
ก็คือของทางสวนจะเน้นเป็นสีน้ำเงินส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่แต่บางครั้งมันก็มีสีเหลืองบ้าง อย่าโกหกถ้าโกหกถูกจับได้จะอายเขา
ค่ะ ก็คือ หลักๆถ้าสมมุติคนที่จะปลูกไม่อยากจะสัมผัสสารเคมีมากก็อาจจะเริ่มต้นด้วยสีน้ำเงินก่อนดูว่าอยู่ไหมนะคะ
ใช่ ถ้าเอาไม่อยู่ก็เพิ่มเป็นสีเหลือง
ค่อยระดับเป็นสีเหลือง
ไม่แนะนำสีแดง
ไม่แนะนำสีแดงเลย
แต่จริงๆอ่ะ เราสามารถป้องกันได้เช่นการยืนเหนือลม ลมไม่โดนเรา สวมแมส ใส่ถุงมือใส่เสื้อแขนยาว ลุงฉีดเป็นไร่อ่ะ ฉีดมา40 ปีแล้วอ่ะ ไม่เห็นเป็นไรอ่ะ
อืม
ลุงป่วยกับโรคอื่น ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องยาฆ่าแมลงเลยเพราะว่าลุงรู้และลุงเข้าใจความเข้าใจต้องมาอันดับแรกแล้วท่านก็จะ สามารถ handle ได้จัดการได้
ก่อนที่จะฉีดเพลี้ยไฟควรตัดแต่งก่อนใช่ไหมคะ
ก็ดีสิถ้าสมมติว่าเรารู้ว่ามันที่ซุกซ่อนอยู่ไหนอย่างเช่นมันระบาดเยอะใช่ไหมเราเก็บดอกใส่ถุงพลาสติกมัดปากมันก็ไปตายในถุงแล้วก็จับ โยนตากแดดไว้มันความร้อนมันก็อบมันไม่มีอากาศไม่มีอะไรมันก็ตาย
ต้องตัดยอดบอดไหมคะ
ยอดบอดตัดได้ถ้าเราอยากจะให้ แก้ความบอดให้เป็นหายบอดแล้วเรามาเกิดอาจจะเกิดดอกจากตรงที่มันแตกใหม่ได้ไง
อ๋อแบบนั้นได้เลย
ยอดบอดเขาเรียกเป็น blind shoot
อืมก็คือถ้าจะพ่นเพลี้ยไฟเราตัด
อย่าง มันไม่เกี่ยว
ดอก
เพลี้ยไฟไม่เกี่ยวกับยอดบอด
กับยอดบอดก็ได้ อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับยอดบอด
ไม่เป็นไรอือฮึ ก็ถ้าเกิดจะพ่นเพลี้ยไฟอาจจะกำจัดแค่ดอกเฉยๆก็พอก่อนใช่ไหมคะ
ได้เราก็เก็บดอกทั้งสวนแล้วก็ฉีดแล้วก็ป้องกันแล้วก็ดูคิดไว้ว่าวงรอบชีวิตของมัน30
เพื่อลดจำนวนเขาไปก่อน
วันแล้วเราคุมมันให้อยู่แล้วก็ต่อจากนั้นเราก็อาจจะห่างหน่อย
อืมพอห่างได้
ตอนทีรอบ30 วัน
แนะนำตัวไหนบ้างคะสำหรับกำจัดเพลี้ยไฟ
ที่ตอนนี้ที่มันได้ดีที่สุดมันเป็นสไปนีโทแลม
อืม
สไปนีโทแลมในรูป Exol เนี่ยยี่ห้อการค้าอื่นก็ใช้ได้นะถ้าเป็น สารสไปนีโทแลมเนาะแล้วก็ควรจะสลับกับกลุ่มอื่น อย่างเช่นฟิโปนิล สลับกลุ่มมันเป็นยาคนละกลุ่มเพราะนั้นมันจะไม่เสริมสร้างการดื้อยา
คือหนึ่งอะไม่ค่อยใช้สารเคมีเอาตรงๆเลย บอกเป็นยี่ห้อได้ไหม <laughs> เอาแบบ
ฟิโปนิล
เป็นชื่อเลยเหรอคะนี่ชื่อเขาเลยนะคะเป็นชื่อยี่ห้อเลย
ฟิโปนิลก็มีขายเป็นแบรนด์เนมเพราะว่าออกมาขายเจ้าแรกเลยเป็นฟิโปนิล
อ๋อ รู้จักแต่เอ็กซออย่างเดียวเลยเนอะ <laughs> อ๋อ
เอ็กซอมันก็คือสไปนีโทแรม แต่มันราคาสูง
สลับกันเหรอคะ
สลับกัน
อาทิตย์ละเหมือนเมื่อกี้เราบอกพ่น
อย่างสมมติว่าวันที่1ฉีดสไปนีโทแรมใช่ไหม
ค่ะ
แล้ววันที่10ฉีดสไปนีโทแรมอีกครั้งหนึ่ง
สองครั้ง
แล้วต่อไปก็เป็นฟิโปนิล แล้วก็ฟิโปนิล
อ๋อ
แล้วก็วนกลับมา หรือถ้าหนูมีตัวอีมาเมกติน หนูก็สลับ3ตัวเลย
อืม
มันก็จะยิ่งดื้อยาก
ใช่
ในการคุมเพลี้ยไฟและแมลงทั่วๆไปอย่างอื่น
ไอสารตัวนี้มันฆ่าหนอนอะไรด้วยไหมคะนอกจากเพลี้ยไฟหรือว่า
สไปนีโทแรมฆ่าหนอนด้วย
อ๋อ
ถ้าหนูเจอมันตัวเล็กๆนะมือหนูบี้อย่างเนี้ย <laughs> อันนั้นเพราะว่า
ไวดี
เรารู้ใช่ไหมหนอนมาไข่ตอนช่วง6 โมงเย็นถึงประมาณ2 ทุ่ม
ค่ะ
แล้วเช้ามาถ้าหนูพลิกดูใบปุ๊บมันมีรังหนูบี้เลย
จบง่ายกว่าใช้ยาอีก <chuckles>
มันยังไม่เห็นตัวที่บางคนเขารังเกียจหนอนมันยังไม่เป็นตัวมันแค่เป็นใยเหมือนรังไหมอ่ะ
ค่ะ
บี้มันก่อนหรือเด็ดมันออกก่อนแล้วใส่ถุงพลาสติกโยนทิ้งไปก็ดีกว่าถ้ามันเกิดเป็นตัวใหญ่ๆแล้วยิ่งยากเพราะมัน
มัน
มีกล้ามแล้ว <laughs> มันมีกล้ามแล้วแข็งแรงแล้ว
บางที มีขนด้วยคัน <chuckles> หนอนบุ้ง
ขนน่ะมันเป็นบุ้ง
ใช่ค่ะ
แต่ที่เรากลัวเราพวกกลัวพวกหนอนใยผัก
หนอนใยผัก
เดี๋ยวมันมีอีกตัวหนึ่งหนอนหนังเหนียวกับหนอนใยผักเรากลัว
ที่บ้านหนึ่งยังไม่เคยเจอค่ะหนอนนั้นบ้านหนึ่งเจอแต่หนอนบุ้ง
แต่ถ้าหนูใช้ยาสม่ำเสมอนะไอ้พวกนี้มันก็จะไม่มาหรอกมันถูกขับไล่
ที่บ้านจะเจอเป็นพวกอะไรสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่กำจัดเพลี้ยไฟไปก่อนนะคะ จริงๆแล้วคลิปที่สัมภาษณ์คุณลุงสุรชัยนะคะ ความยาวทั้งหมด 42 นาทีนะคะ ซึ่งยาวมากยาวที่สุดในช่องเลยนะคะแต่อัดแน่นความรู้ ที่เราสามารถนำไปใช้ในการดูแลกุหลาบของเราให้สวยงามได้นะคะ เลยขอแบ่งออกเป็นตอนๆไว้น่าจะประมาณสัก4ตอนนะคะสำหรับคลิปสั้นนะคะแล้วก็ลงอีกครั้งหนึ่งนะคะแบบคลิปยาวเลยนะคะดูรวดเดียวจบนะคะไว้ทบทวน วันที่ 15 กุมภาพันธ์เวลาประมาณ 2 ทุ่มนะคะอย่าลืมมาดูคลิปเต็มกันอีกทีนะคะวันที่อัดคลิปนี้ก็คือวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะพรุ่งนี้ก็เป็นวันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์แล้วนะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงพบรักแท้รักที่ดูแลกันเจอคู่ครองที่ดีนะคะใครที่มีคู่ครองที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ครองคู่กันไปยาวๆนานๆนะคะมีแต่ความสุขนะคะมีแต่ชีวิตหวานชื่นสีสันสดใสเหมือนกุหลาบนะคะแต่ไม่ต้องมีโรคภัยเหมือนกุหลาบนะขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆนะไปก่อนนะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ